ครับผมเมนูอาหารเย็นมื้อนี้นะครับ สวายแดดเดียวนะครับสวายน้อยแดดเดียวเพื่อสุขภาพนะครับ สวายแดดเดียวทอดนะครับเดี๋ยวไปกินกับส้มตำนะครับ อร่อยแน่ๆครับเพื่อนๆครับ นี่ นะครับ เราจะกลับด้านก่อนนะครับกลับด้านก่อน นะครับเดี๋ยวก็จะสุกแล้วนะครับ ทอดปลาสวายทอดปลาสวาย สวายแดดเดียวตัวเล็กๆพอดีนะครับถ้าตัวใหญ่ไปมันเหนียวตัวเล็กๆน่ากินนะครับ สวายน้อยแดดเดียว เมนูเพื่อสุขภาพนะครับตอนเย็นๆกินปลาดีกว่า มีส้มตำละนะครับมีส้มตำ หน้าตาน่าทานทีเดียวนะครับ พลิกไปพลิกมาดีกว่า ปลาแดดเดียวนะครับ กลัวมันติดกระทะ กลัวมันติดกระทะ กลัวมันติดกระทะเราก็เลยพลิกนะครับบ่อยๆหน่อยเนาะ เป็นปลา เนื้ออ่อนนะครับ ไม่มีเกล็ดไม่มีเกล็ดเป็นปลาหนังเนาะเป็นปลาหนังปลาสวายน้อย น่าจะโอเคแล้วมั้งครับ สุกแล้วล่ะนะครับผมจะได้ตักแล้วเนาะเราตักแล้วไปทานแล้วนะครับส้มตำเขารออยู่ครับครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยครับสวายหน่อยแดดเดียวผมนะครับอาหารเพื่อสุขภาพเดี๋ยวรอสุกแล้วนะครับเดี๋ยวไปทานกันนี่ครับหน้าตาของสวายน้อยแดดเดียวเพื่อสุขภาพของผม แซ่บๆครับแซ่บๆบ่ต้องเอาตัวใหญ่ครับมันเหนียว ตัวน้อยๆครับพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อมากินด้วยกันนะครับเด้ออาหารแรกนะครับเนาะ เย็นวันเสาร์วันนี้เนาะ มาแล้วครับเพื่อนๆครับ เมนูเพื่อสุขภาพสวายน้อย มาร่วมกับส้มตำแล้วเบ้ยคักขนาดมียำพร้อมนะครับ ของหวานก็มีนะครับเนาะพี่น้องเนาะกินน้ำกันครับ หอยแมงภู่ก็มีนะครับ นี่ครับคักขนาดนะครับพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับมากินน้ำกันครับ กินข้าวได้ครับเนาะต่อไปนี้กินข้าวครับ โอ้ยเดี๋ยวเสียมาลงเขาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพ่อได้อยู่ นี่ครับไอ้น้องครับมากินนะครับเนาะวันนี้ นี่ครับสวายหน่อย เพื่อสุขภาพผมนะครับแดดเดียว ใส่กระตำบังหุงไว้ดึงหูกระบอกพี่น้อง ครับ ขอบคุณครับ ครับ
แซ่บหรือหิวเอาให้แน่
มันบ่เหนียวเลยครับเนาะปลาสวายหน่อยมันบ่เหนียวบ่คือปลาสวายแสกแก่ ตำยังไง ตำหอยดองบ่
ตำป่า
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 หอยเชอรี่
เบิ่งแน่ประตูแล้วก็ยุงเข้าแล้วค่ะ
มากินด้วยกันนะพี่น้อง แซ่บๆครับ อีกกินครับอีกกิน ทอดสดๆใหม่ๆมันแซ่บเป็นอย่างนี้ครับ เห็นจากว่า ปลาสวายมันแซ่บมันแซ่บ ที่แรกว่าสิพัดคะน้า ไปวาง พ่อบอกคุณบอลก่อน
น้ำก็อยู่ในตู้เย็นสิครับ
เอาไปครึ่ง
หนูกินหม้อมะขามกับข้าวบ่
เดี๋ยวบอกคุณบอลก่อน แซ่บพี่น้องครับ คือชอบกันเบิดแล้วบัดนี้ หมู่พวกผม การก็ออกง่ายๆเนาะ ครับเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับเด้อ ได้ปลาสวายตากแห้งแดดเดียวไว้ ครับ
คนละครึ่งเฟสสี่ คนละครึ่งเฟสสี่
ลองให้ผมหน่อยอร่อยมาก เขาหมักปลาไม่เค็มหรอก รสชาติพอดีเลย บางจานมันจะเข้ม
ที่ไหนนี่
น้องสมัคร
อืมตรง มาซุปไม่ไหนตรงเนี้ย
อร่อยนะ ลองดูดิ มันบ่เข้มนะ
อ่ะว่ามันไม่กินข้าวต้องกินข้าวแน่เลย <laughs> เพราะมัน
<laughs>
ถ้าไม่ถ้ากินอันนี้นะมันต้องกินกับข้าว
กินเฉยๆไม่ใช่
ร้อน
อร่อยมากครับ
แบบที่มันมีติดมันนะแห้งแซ่บ
คือบ้างหลังเนาะ มันปลาเป็นไร
โลเท่าไหร่
โอเมก้า3โลละ
อะแล้วรสอะไร
ไม่แพงไม่แพง จานละ40 บาท
อืม
แต่ปลาเนื้ออ่อนที่ผมซื้อมาน่ะแพงโลละ400ผมซื้อมา2 ขีด100
สดเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยย่างไฟ
อืม
ตำถั่วนี่ก็ตอนเช้าออกมาได้ ปลาเสื่อมหน่อยปลาเนื้ออ่อนปลาเสื่อมหน่อย
เช้าหรือเที่ยง
ประมาณนั้นแหละเช้าแต่เข้ากับ11 โมงนะ มื้ออื่น ผมมาตื่นแต่เช้าเมียบ่ยอมตื่นนะ
มันหยุด ให้เพิ่นพักแน่
ครับผมไอ้น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะอิ่มขนาดครับเอเลเลยแซ่บครับผลงานเบิดครับเหลืออยู่สิ้นเดียว เหลืออยู่สิ้นเดียว นะครับเป็นตอนเกรงใจครับเจ้าผู้ใดเสียว แซ่บครับแซ่บครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้wangkham family เด้อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ